สวัสดีค่ะ
ครับ
<laughs> ชมสวนท่านผู้หมวด ตอนท่านผู้หมวดสมชายมิ่งขวัญวัฒนะมาต่อยอดเด้อค่ะเคยมาเทื่อนึงแล้วล่ะเพิ่นเฮ็ดโซลาร์เซลล์ตอนนี้ต้นไม้เพิ่นใหญ่แล้วนี่ตอนนี้เฮ็ดหยังอยู่เนาะค่ะนี่
ปลูกผักหวานครับ
ปลูกผักหวาน
ผักหวาน
ตอกเฮ็ดหยังค่ะนี่ตอกเฮ็ดหยัง
ตอกล่องนำล่องหลักมันจะไปชนหักใหม่
นำร่อง
ชูลอง
หรือชนสิ่งแปลกปลอม
ร่องผักหวาน
ไปจี้ร่อง
อันนี้คือตอกเพื่อที่สินำร่อง
นำล่องปล่อยหลักมัน
ให้มันเป็นรูอ่ะ
รากผักหวาน
ไปชน
จิ้มรู
กับหินกับหักใหม่
อันนี้ทำให้เป็นรู
ให้เป็นรูเพื่อที่
เพื่อที่จะ รากผักหวานเพิ่นสิได้บ่งอ
หากงอมัน
โอ้นี่
ยาวมากแล้ว
มันยาวนี่ยาวมากยางนี่ประมาณจักเส้นค่ะ
โอ้2 นิ้ว
ฮะ
โอ้มันบอก
2 นิ้ว
โอ้
2-3 นิ้วแล้ว
2 นิ้ว3 นิ้ว3
3
3 นิ้วแล้ว
นิ้ว
นิ้ว 3 นิ้ว4 นิ้วแล้วนี่
ค่ะยาวไวมาก
ดีที่ถาดเราลึกถาดเราสูง
4นิ้ว ถาดเราสูงเฮาเพาะ
เพราะนี้10 วัน
10 วันใต้ต้น อันนี้ต้นยางนาเนาะนี่ใต้ต้นพี่เลี้ยงอันนี้ใส่ถุงมาแล้ว
จะปลูกแบบไม่ถุงค่ะ ค่ะ
อันนี้เพาะใส่ถุง
เพราะว่าการขนย้าย
ใส่ถุง
การขนย้ายมันไม่ต้องมาขนเอง
ตัวนี้ใส่ถุง
ถ้าไม่ขนย้ายเราก็แบบนี้เลย
ใส่ถุงดำ รออีกกี่วันลงพื้นดินคะ
ก็อีก
ไม่เกิน3 วัน
3 วัน
ไม่เกิน 3 วันได้ลงดิน
อันนี้เขาเอิ้นว่าปลูกผักหวานแบบ
อันนี้
ทำให้เป็นถั่วงอกก่อนแล้วก็ เอามาลงดินเนาะเอามาลงดินเลยคือบ่ต้อง
ก่อนจะลงต้องตอก
ฝาครอบ
ต้อง
ฝา
บ่ต้องใส่ถุงดำ
ครอบมาหน่อย
เอาฝาครอบบัดนี้
ไม่ต้องใส่ถุงดำ
ครอบไว้
พอเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็สิ
กันคางคกกันอะไรมาทับ
ใส่ฝาครอบไว้ ค่ะ กันแมลงคางคก
กันคางคกกันคนเหยียบด้วยแหละ
กันคนเหยียบ
ไม่มีไหม
ใช้ ฝาชีเล็ก
ใส่ฝาชี
เราได้เก็บฝา
พอเฮาออกผักหวานเฮาออกยอด
ครับ
โป่งใบ
ตั้งใบแล้วค่อยเอาออก
เฮาจะเอาออกเอานี่ฝาครอบออก
เอาฝาออก แล้วก็ใส่เข้าไป
แข็งแรงแล้ว
อ๋อแล้วก็มันใหญ่
กันแมลงกันงูกันคนเหยียบ
จ้า
กันหมามา
กันหมาวิ่งผ่าน
ตะกุย
ค่ะ
คุยเขี่ย
กันได้ทุกอย่าง
กันแสงกรองแสงด้วย
กันไก่ด้วยถ้าบ้านใครมีไก่
กันแสง
กรองแสงด้วย
กันไก่
กันไก่เขี่ย
ค่ะ
นี่ก็อีกประมาณเป็นเดือนหนึ่งก็จะสลัดเมล็ดสลัดเราถึง
เดือนหนึ่งจังค่อยสิอัน จะ
รดน้ำ3 วัน
3 วันทีหนึ่งหนึ่งต่อครั้ง3
3 วันครั้งก็ได้
วันต่อครั้ง
อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งก็ได้หรือ 3 วันต่อ1ครั้ง
เพราะว่ามันกิน เขากินไอ
มันจะ
อาหารจากเมล็ดเขาอยู่ตอนนี้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องใส่อะไร
ตีมัน บ่ตาย
จนเมล็ดสลัดเราถึงใส่ปุ๋ยไป
เขากินอาหารจากอันเม็ดเลี้ยง
อ่อยไป จากเม็ดเขา
เม็ดเลี้ยง
จากใบเลี้ยง
จากใบเลี้ยง
จากเม็ด เมล็ดเขา
ตอนนี้ต้นพี่เลี้ยงเป็นต้นยางนาเนาะค่ะ ต้นยางนา
แต่ถ้าจะดีก็ต้องตะกบดีที่สุด
ค่ะ จ้าโอ้แต่ว่าจะให้ดีต้องดูตะกบเดี๋ยวเราไปดู ต้นที่เพาะไว้แล้วเนาะอันนี้ปลูกมา
11 เดือนนี้
11 เดือนนี้เดี๋ยวเบื้องต้น11 เดือน มีต้นผักหวานต้นตะกบนี่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ
พี่เลี้ยงอันนี้เขาแถมมา
จะขึ้นอยู่ จ้ะ นี่ ต้นผักหวาเอ้ยต้นตะกบเนาะเป็นพี่เลี้ยง
เลยเข่าแล้ว เลยเข่าแล้ว
อันนี้ต้นตะขบภาษาไทยเอิ้นตะขบ
ปลูกพร้อมกันนะเนี่ยปลูกพร้อมกันกับพี่เลี้ยงเลย
ปลูกพร้อมกัน
เพราะว่าตอนนั้นไม่มีพี่เลี้ยง
โอ้ไม่มีพี่เลี้ยงแค่นี้เบื้องต้นที่ปลูกพร้อมกันดูบัดทีนี้สูง
นี่ตัดยอดออก
<laughs> สูงจนได้ตัดยอดออกแล้วนะคะอันนี้ต้นผักหวานผักหวานอายุ
อายุ11 เดือน
11 เดือนนี่เด้
5 มิถุนายนนี้ครบปี
ถ้า5 มิถุนาครบปีสูงแล้วประมาณสัก
ต้นใหญ่ก็สูงประมาณ 80 เซนได้
สูงโอ้สูง 80 เซน นี่ต้นใหญ่ กอนี่เลี้ยงไว้จักต้นค่ะนี่
มัน ลง3 เมล็ดต่อถุงเอาถุงปลูกไงปลูกถุงลงสุก 3 เมล็ดก็เกิดหมด 100% 100%
3เม็ดเอาถุงมาปลูกเลย เกิดหมด 100% ผักหวานสวนนี่เกิดหมด 100% ติดทุกต้น
เพาะเองทำเองหมด
เพาะเองแล้วก็เฮ็ดเอง
ซื้อลูกสุกมาทำเองร่อนยอดเอง
อ๋อมาหมักมาเพาะเองแม่นบ่ค่ะ
ร่อนเมือกตากลมเอง ได้อยู่สอง
เท่ล่ะอันใดที่ตัวอย่างอันที่เพาะกะบะไว้มีบ่ค่ะ โอ้อยู่ทางนี้
เหลือสองเข่งเล็ก
เหลือ 2 เข่งเหลือ2กะบะนี่กะบะใส่ละอันละจักเม็ดค่ะนี่
ประมาณเกือบ 180ขึ้นนะก็
เกือบ100 เม็ด เราซื้อมาเม็ดละ
เม็ดละ กิโลละ250ลูกสุกมันนะ
ลูกสุกกิโลละ250ค่ะเราก็เอามา
ร่อนเมือก
ร่อนเมือกออกแล้วก็เอามา
ร่อนเมือกจนขาวแล้วก็ตากพัดลม2
จนขาว
วัน
ตากพัดลม 2 วัน
2 วันไม่ต้องตากแดดแล้วตากพัดลม พัดลมเป่า
จ้า
แล้วก็รีบเอามาลงทรายหยาบ
ทรายหยาบแม่นบ่ค่ะนี่
ดินอื่นไม่ได้
เอาดินอื่นได้บ่
ไม่ได้ทรายหยาบก็จะทะลุทะลวงง่าย
เป็น ตีสาเหตุเป็นหยังคือบ่เอาดินอื่นได้
ดินอื่นมันแน่นเร็ว
อ๋อดินอื่นมันแน่นเร็วหากมันสิงอ
ทรายถ้าเจอน้ำมันจะนุ่ม
อ๋อ
แต่
มีเทคนิค
ดูมือแหย่ดูถ้ามันแห้งเราถึงรดถ้าไม่แห้งถ้ามันยังมีความชื้นอยู่ก็ไม่ต้องรด
ค่ะ
ไว้ในร่มเลย
มันในร่มเลยอันนั้นมีบ่ค่ะนั่นมีเม็ดบ่นั่น
หมดแล้วตะกุยหมดแล้ว
อ๋อตะกุยออกมาหมดแล้ว
เหลือแต่เม็ดน้อยมันงอกยาว
เหลือแต่เม็ด โอ้บ่ทันอัน
ยังไม่งอกยาวพวกนี้ยังไม่งอกยาว
จ้ะอันนี้ยังไม่งอก
ยังไม่งอกยาว
นี่ยังไม่งอกยาวเราก็จะยังไม่เห็นเม็ดเขา
กำลังแตกออกมา
อันนี้ที่หัวตะแตก
มันคนละรุ่นกันมันสุกไม่พร้อมกันมันคนละต้นมันของเรื่อง
คนละรุ่น อ๋อ ประมาณนั้นจัก่มือก่อนฮะ
นี อันนี้10 วัน
อันนี้10มือ
ต้องมันดูต้องก่อนดึงดู
โอ้ต้องมาเบิ่ง
ถ้ามันงอกเร็วมันก็เร็วเกินไปเราจะไม่รู้ถ้ามันทะลุก้นฐานมันดึงออกยากรากจะขาด
อ๋อ
แล้วจะ ไม่เจริญเติบโต
แล้วก็จะไม่โตต้อง
พวกที่ไปซื้อมาที่เป็นใบแล้วอย่าซื้อเลยรากมันขดแล้ว
โอ้อันที่เป็นใบ
มีแต่ตายกับตาย
รากมันขด
เหลืองตาย
เนาะมีเทคนิคการเลี้ยงผักหวานให้ติดเพราะว่าคนส่วนมากนี่
ที่ถามถึงมัน
ค่ะส่วนมากนี่สิไปซื้อแบบ ที่มันมีใบแล้วเนาะ อยากให้งามเลยอยากเอามาปลูกเลย
ปลูกรากมัน
ปัญหาของมันคือ
รากยาวมันแข็งแล้ว
รากยาวมันแข็งแล้วก็เลยบ่เอามาปลูกเลยบ่ติดแต่อันนี้จักมือนี่
อันนี้ลงถุ
จักมือนี่ค่ะ
งได้2 วัน
อันนี้ลงถุงได้2 วันรวมกับวันที่เราเพาะรวมเป็นจักวันแล้วค่ะ
เป็น12 วัน
เป็น12 วันก็คือเนี่ยหากประมาณ10 มื้อ10 มื้อก็ให้มันออก
นี่
หากเห็นปะค่ะ
ปลูกได้แล้วเนี่ย
อันนี้สามารถเอาไปลงปลูก
ถ้าเกิน4 วันรากเขาจะถึงก้นถุงก่อน
เขาจะถึงก้นถุงเพราะฉะนั้นถุงจะต้องยาวๆสักหน่อยในการเพาะ
ไม่เกิน 3 วันต้องให้ลงหลุมปลูกแล้ว
ไม่เกิน3 วันลงหลุมปลูกเราจะปลูกแล้วติด 100%
100% ได้ปลูกได้
เห็นบ่ค่ะเพราะว่าคนส่วนมากซื้อผักหวานมานี่คือ เอามาปลูกแล้วมันตายนี่ปัญหา
ปัญหาตายคือรากมันขด
แล้วบัดนี้แสดงว่าสาเหตุเกิดจาก
ราก
รากมันขด
หวานที่เป็นใบแล้วจะไปซื้อมาปลูกเลยที่ไป
อ๋อ ถ้าผักหวานที่เป็นใบซื้อปลูกบ่ค่อยติด
อย่ามาปลูกเลย
เป็นใบใหญ่เท่าไรแหงตายเท่านั้นบอก
เนาะ
ถ้าเราเพาะถ้าดึงรากขาดก็โยนทิ้งเลย
อืม
อย่าไปเอามาเพาะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
โยนเข้าป่าไปเลย
เสียเวลา
อืมค่ะค่ะ
ไม่ต้องมาแบบนั่นมันโยนทิ้งเลย
เสียเวลารดน้ำ
ค่ะ เสียเวลารดน้ำนะคะ
เอามาเพาะก็ไม่ เจริญเติบโต
ค่ะ
ประคองรากให้ดีที่สุด
จ้า ตอนนี้ขายอยู่ที่ถุงเท่าไหร่คะนี่ขายไหม
ขายกันเองถุง
ทำขายกันเอง
4 ถุง 100พวก2 เม็ดเนี่ย
อันนี้คือ
4 ถุง 100
2 เม็ดนี่คือ4 ถุง 100 บาท
สามเมล็ดก็สามเมล็ดทางโน้น
ค่ะ 3 เมล็ดอันนี้
สามเมล็ดคือ 3 ถุง 100
3 เมล็ดนี่3 ถุง 100ขายแล้ว
กันเองกันเอง
กันเอง ติดต่อได้เบอร์
089
ค่ะ
9
089
992
992
7036
7036 นะคะ
แต่ปีนี้เตรียมออเดอร์แล้ว
ค่ะ
<laughs>
อันนี้จองหมดแล้ว อันนี้จอง
เหลือไม่ถึง100
ค่ะเหลือไม่ถึง100จองนี่เพิ่นจองเลยเด้อค่ะนี่ จองหมดแล้วนะคะอันนี้อยู่ที่พิกัดอยู่ไสนอค่ะ
ถ้าอยากได้ก็จะสั่งมาอีก
สั่งมาเอาโทรมาสั่ง
อำเภอบ้านแฮดหลังปตทบ้านแฮด
ค่ะหลังปตท.บ้านแฮดพิกัดที่สวนท่านผู้หมวดสมชายมิ่งขวัญวัฒนะ อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นเนาะค่ะเนาะตำบลบ้านแฮดอันนี้หมู่ที่เท่าไหร่คะนี่
หมู่ที่ 10หมู่ที่10บ้านเลขที่ 111
บ้านเลขที่ หมู่ที่10 บ้านเลขที่111โอ้บ้านเลขที่ตองหนึ่งค่ะ ตองหนึ่งนะคะ อยู่ที่นี่เลยจองได้สั่งเอามีอย่างแน่
มีต้นกรุงด้วยมีต้นกรุงด้วยนั่น
มีต้นอย่างแน่ค่ะ
ต้นกรุงต้นพวงอ่ะกำลังเพาะน่ะ
มีต้นพวงกุ้งต้นบ้านนอกบ้านเฮาเอิ้นต้นกุ้งเนาะ
แม่ต้นพวง
บ้านในเมืองเอิ้นพวง
เรียกยางพวง
เป็นไม้ป่าแม่นบ่ค่ะ
ไม่เหมือนตระกูลยางนี่แหละ
ตระกูลยาง
ตระกูลยางอันนี้พ่อเมื่อเช้านี้อันนี้พ่อเมื่อเช้าเกิดแล้ว
นี่ อันนี้เกิดไปค่ะนี่ อุ้ยพอเมื่อเช้าโอ้ยเกิดแล้ว
นี่ มาหว่านไว้ตรงนี้แล้วก็ฟางโปกปิดไว้นี่มันงอกมาแล้วนี่
อ๋อ อ๋ออันนี้คือเม็ดหวาน
อันนี้ใส่สองวันแล้วนี่
อันนี้เอาลองเอามาใส่ถุง
เอาบอกปินมาถมไป เราแช่น้ำ2 คืน
ใส่แบบปิ้น แช่น้ำ2 คืนก่อน
แล้วก็มาหว่านไว้ก็เอาฟางรองพื้นแล้วหว่านไว้เอาฟางทับอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
ไม่เกิน15 วันก็ออกยอดแล้วก็มาใส่ถุง
ค่ะ มาใส่ถุง
พี่ใส่2 วันแล้วเนี่ยต้นนี้สองต้นนี้
อันนี้ 2 วัน
สองต้นนี้2 วัน พวกนี้เมื่อเช้านี้
อันนี้เมื่อเช้า
นี่เมื่อเช้า
โอ้ใบงามเลยนี่ อือฮึ ค่ะโอ้งามงาม
แต่พวกนี้ทำบ้านได้สบาย
อันไม้ประโยชน์หยังเนาะนี่ไม้
ทำบ้าน
เอาไปสร้างบ้านเนาะปลูกได้
ก่อสร้างได้ไม้เนื้อแข็ง
ประมาณจักปีนี่สิใหญ่
ไม้เนื้อแข็ง
ไม่เนื้อแข็ง
10 ปีขึ้นไป
10 ปีขึ้นไปก็ใช้ประโยชน์
ใช้ประโยชน์ได้
ทำสร้างบ้านนะคะ
แต่ดีกว่ายาง
ดีกว่าต้นยาง
หลายปีกว่า
ค่ะ โอ้ทางนี้มีอีกคุณพี่น้องค่ะเบิ้งนี่กบ มีกบด้วย กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บ่ค่ะนี่
แมน กบใหญ่
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่สิเป็นสวนเพิ่นเนาะค่ะนี่ใหญ่งามตอนนั้นมายังบ่ทันได้ใหญ่ปานนี้ บัดนี้มีเบิดทุกอย่างเลยนี่มีกล้วย มี ต้นข่าต้นพริก ตอนนี้คือผักหวานตอนนี้จองแล้วผักหวานที่มาเพาะอยู่นี่ เพิ่นจองแต่ว่าเราก็สามารถ โทรสั่งได้เนาะเดี๋ยวสิขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้เบิ่ง
ถ้ามีออเดอร์จะสั่งเข้ามาอีกลูกกำลังสุก
ค่ะตอนนี้ลูกกำลังสุก
มันมีฤดูเดียวเด้อ
ค่ะ มียามเดียวค่ะเพิ่นบอก
มีฤดูเดียวปลายเมษาต้นพฤษภา
ประมาณเดือน
สิ้นเดือนเมษาจะมีมันจะสุก
อ๋อหน่วยสุกของผักหวาน
แล้วมาร่อนเอา
ค่ะบัดนี้เราสามารถ
สั่ง
คันหน่วยสุกมันนี่มันสิเอามาตากแห้งไว้เก็บไว้ได้โดนบ่ค่ะ
ถ้าใส่ตู้เย็นถ้าร่อนแล้วตากลมแล้วมัดดีๆใส่ตู้เย็น
เม็ดเด้นี่ อืม
ช่องธรรมดาเนี่ยได้2 เดือน
ค่ะ ค่ะ
ได้2 เดือน
จ้ะอ๋อ
ถ้าเรา ไม่มีเวลาปลูกก็ได้2 เดือน
ค่ะ
แต่ถ้าร่อนแล้วตากแล้วถ้าไม่ปลูก10 วันจะไม่งอก
อืมมันก็จะไม่งอก
อายุแค่10 วัน
อายุ10 วัน
หลังจากร่อนเมือกแล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่ร่อนเมือกมันก็ไปเกิดมันก็ตายไปเลย
มีความสุข มีความสุขเนาะค่ะเนาะ
เหมือนอยู่ในป่า
ค่ะ
ถ้าไม่ร่อนมันก็ตายมันไม่ไปขยายพันธุ์
ตอนนี้ถุง4 ถุงร้อย
เมื่อกี้ก็โทรมา500
ค่ะ
เพื่อนโทรมาเอา 500 15 ถุงเพราะ
เอา500 ถุง โอ้15ถุง
สามเมล็ดอ่ะ
อ๋อ นี่อันนี้ก็3 เม็ด
สามเมล็ด
จ้ะ3 เม็ด
นี่ก็เพิ่งลงเมื่อกี้
ค่ะ นี่
ใน10 ถุง
ต้นทุน ต้นทุนกับ กำไรได้จั่งใดบัดนี้ค่ะ
ยังไม่นับดูจำนวนถุงเลย
ยังไม่ได้นับเลยตอนนี้อยู่ระหว่างทดลองอยู่เนาะค่ะเนาะ
<laughs> ตัวเองปลูกด้วย
ปลูกด้วยแล้วก็ทำไปด้วยเนาะ
อันนี้ต้องปาดก้นถุง ทำขุดหลุมลงไป2 เท่าของถุงเนี่ย
อืม
แล้วก็ดินที่ขุดมาคือในหลุมให้มันเหลือเท่ากับความสูงของต้น
ค่ะ
ของถุงนี้
อืม
แล้วก็ปาดรอบก้นถุง
ค่ะ
เอาฝาก้นถุงออกแล้วก็หย่อนลงไปแล้วก็ตุกตรงนี้ขึ้น
อืมค่ะ
ตุก ขึ้นมาทิ้งแล้วก็ถมธรรมดา
ค่ะ อ๋อ
ให้เสมอดินเก่าอย่าต่ำกว่าหรือสูงกว่า
อืม อืมเอาทั้งชุดนี้เลยทั้งดินนี้เลย
แทน ทั้งดินนี้เลย เท่านั้นแหละฝาครอบไว้กันคางคกกันอะไรก็พอ
ค่ะ อืมค่ะ
อีกหน่อยก็สลัดเมล็ดแล้วก็ออกยอด
ค่ะ
ออกยอดแล้วถึงจอบไปชนจอบไปไดหญ้าสับขาดมันก็เกิดอีกเหมือนเดิม
อื
ก็อยู่ที่รากมัน
มค่ะค่ะ
ไม่มีตาย
โอ้นี่คือ
ยิ่งได้หลายยอด
ค่ะนี่เทคนิคการปลูกผักหวานเนาะ
ไม่ต้องกลัว
ค่ะจ้ะขอบคุณนะคะท่านผู้หมวดสมชายค่ะตอนนี้อยู่สภอใดน้อค่ะ
วันแฮดอยู่วันแฮด
บ้านแฮดนี่แม่นบ่ค่ะเดี๋ยวเฮาสิพุ่นค่ะคุณนายเพิ่น <laughs> อย่างไวๆอยู่พุ่นทางพุ่นโอ้ยค่ะคุณนายสวยคุณนายคนสวยเด้อค่ะ
น่ายางไป
เชิญค่ะ เชิญมาชมสวนนะคะ
เชิญมาชมสวนนะคะจ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะฮู้แล้วเทคนิค เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมถึกกดถึกใจให้ในเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายกิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเชิญเดี๋ยวสิพายางอ้อมสวนค่ะบัดนี้
มาดูหน่อไม้ฝรั่ง
ค่ะ มีต้นบวบมันกำลังเกิดนี่ค่ะกำลังขึ้นเท้าเครือ
เรื่องกว่านี่นะ
อันนี้ผักอะไรนะคะ ผักสาบภาษาไทยเอิ้นหยังฮะ
สาบป่าไม่รู้เรียกผักสาบมั้ง
เนาะ เออเดี๋ยวสิไปหาอยู่ผักสาบนี่ผักสาบ
สาบป่า ยอดจะมันกว่ากระทู้นกไม่ขม
ไม่ขมยอดบ่ขม ค่ะปลูกไว้อันนี้ก็ใกล้ได้เกิดแล้วเด้นี่
นี่เดียวเป็นยอดนี่เดียวไซส์หน่อย
ค่ะ นี่โอ้ยยอดขึ้นสูงแล้วตัวนี้
ยอดที่สองแล้วไม่เห็น
บ่เห็น ยอดผักสาบกำลังเกิด นี่โค้งอันนั้นทางคุณเป็นหยังค่ะพุ่น
คุณนี่มะละขี้นก
มะระขี้นก
นู่นกลางน่ะ
ค่ะ
กับถั่ว
กับถั่ว
ฝักยาว
ต้นถั่วฝักยาวก็สิกะว่าขึ้นมาเครือนี่ล่ะเนาะ จ้ะ
แล้วไม้ไก่
ค่ะ
เชื่อฝีมือห้องนี้
ค่ะนี่เป็นสระน้ำค่ะพี่น้องที่ ท่านผู้หมวดเพิ่นได้เฮ็ดสระไว้เนาะตอนนี้อู้ปลาหลาย
ขายลูกปลาแล้วตัวละบาท
ลูกปลาก็ขายติค่ะ
ตัวละบาท
ตัวละ1 บาทโอ
ทุนคืน้แล้ว
ได้ทุนคืนแล้ว เนาะ
ซื้อปลามา 2,100ได้คืน
จ้าง
ได้ 300แล้ว
ค่ะ กำไรแล้ว300 บาท
ตรงนี้มองหน้าไหม
อันนี้ปลาเพิ่นน่ะเอาโซลาร์เซลล์น้ำไหลมาแต่ไสค่ะนี่ ยังไหลอยู่เตะ
ธรรมดาไหล
อ๋อ
ขอให้มีความอุ่นความร้อนมันก็ไหล
โอ้ในนี้ไหลนี่อากาศดูไม่มีแดดสักหน่อย
จะไหลเบา จะไหลเบา
ค่ะแต่ก็จะไหลเบาๆ
ดีนะของพี่นัทไม่ไหลนะ ของพี่นัทไปได้ของกองแล้ว
นี่ค่ะ ตอนนี้น้ำโซลาร์เซลล์เพิ่นยังไหลลงเติมน้ำลงสระ ค่ะโอ้สะออนมีต้นตะไคร้ก็ใหญ่